หมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่ม โอ้ ตามชมมันครับ เราจะย่างหมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่ม
หมูน้ำผึ้งเทคนิคสำคัญที่สุดนะครับจะย่างหมูน้ำผึ้งคือไฟต้องอ่อน
เป็นมากเลยนะครับ นุ่มแบบไหน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ สเต็กเนนะครับ นี่บรรยากาศสดๆที่ร้านนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณสามทุ่มก็จะชิลๆประมาณนี้นะเราก็หมดแล้วแล้วเดี๋ยวพอมีเวลาเนี่ยเราก็จะรีวิวหมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่ม ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้
มารีวิวหมูน้ำผึ้ง หมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่ม โอ้ ตามชมมันครับ เราจะย่างหมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่ม แล้วก็มีออเดอร์ของลูกค้าเป็นสเต็กปลาแซลมอน อ้าวแซลมอนหมดแล้ว ป้าเอาแซลมอนมาหนึ่ง ไปไหนวะเนี่ย ถ่ายมาดิ
แซลมอนกล่องนึง
ถ่ายมันดิ แซลมอนในตู้เอสอะ
มาครับน้องมาครับ
โอเคเนาะ โอ้โหแซลมอนวันนี้ชิ้นโคตรใหญ่ โอเค อ่ะมาดูตอนย่างหน่อยตอนย่าง ค่อยๆซูม โอเค ผ้าไปไหนหมดแล้วขอผ้าผืนดิ เอ้ย
โอเค
หมูน้ำผึ้งเทคนิคสำคัญที่สุดนะครับจะย่างหมูน้ำผึ้งคือไฟต้องอ่อน เป็นเมนูปราบเซียนเลยก็ว่าได้หมูน้ำผึ้ง ถ้าใครไม่เคยย่างนะครับ รับรอง ไหม้แน่นอนครับ อันนี้เป็นสเต็กปลาแซลมอนลูกค้าสั่ง อ่าลองดูลองดูสีหมูน้ำผึ้งค่อยๆถ่าย โอเคเลื่อนมา อ่ามาดูตอนกลับตอนกลับ อืม สีสันเริ่มน่ารับประทานแล้วครับ ถ้าอยู่ตรงเตาย่างนะครับ จะจะได้กลิ่นกลิ่นจะหอมมากครับหมูน้ำผึ้งเพราะว่าเราใช้น้ำผึ้งแท้ เป็นน้ำผึ้งจิตรลดานะครับเคล็ดลับเลย เพราะว่าลองมาแล้วหลายยี่ห้อนะครับ อันไหนก็จะไม่หอมเท่า น้ำผึ้งจิตรลดาเนี่ยเป็นน้ำผึ้งที่หอม อ่ามาถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆวิธีเราเช็คนะครับ เราก็เอามีดเฉือนดูที่เนื้อหมูแล้วก็เปิดดูเนี่ย ขาวอมชมพูก็คือโอเคใช้ได้ครับดูชิ้นนี้ เฉือนลงไปเลยครับ แล้วก็เปิดดูอ่า อันนี้คือสุกแล้วเรียบร้อย ใส่กล่องให้ลูกค้าได้เลย โอเค ดูลักษณะหมูน้ำผึ้งนะครับ จะมีสีสันประมาณนี้ครับ เพราะเราไม่มีส่วนผสมของพริกไทยดำ ข้อสำคัญคือมันจะมีความนุ่ม อันนี้คือหมูที่สุกแล้วนะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ นุ่มแบบไหน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โอเค ก็ได้แล้วนะครับ กับสเต็กหมูน้ำผึ้งอ่ะ มาดูใกล้ๆครับน้อง ลักษณะประมาณนี้นะครับ มาดูมาดูดูตอนหั่นดูตอนหั่น ดูลักษณะนี้ หมูน้ำผึ้งนี่ จะเป็นชื่อชื่อชื่อเต็มมันคือหมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่มนะครับ มันจะมีความนุ่มลักษณะจะประมาณนี้ เอาตรงติดมันเลย เลย โอ้รับออเดอร์แป๊บนึงครับ <laughs> รับออเดอร์แป๊บนึงนะครับ ก่อนที่จะชิมหมูน้ำผึ้ง กุ้งชุบแป้งกับ pork chop ซอสเกาหลี รายการนี้เราเรียลเรียลลิตี้เลยครับ กุ้งชุบแป้งกับ pork chop
กุ้งชุบแป้ง pork chop ซอสเกาหลี
อืมทำเลยมา อ่ะ ต่อต่อต่อ ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราชิมเลยนะครับ
ติดใจหั่นใหญ่เลยครับ ติดใจครับ
วันนี้เราจะไม่ ไม่บอกว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ เราจะมารีวิวอย่างเดียว ขออีกชิ้นหนึ่งครับ สักชิ้นหนึ่งสักชิ้น ไปครับเนี่ยโหเนี่ยเกียมนี้หอมเลยครับ แต่อย่าให้ไหม้นะครับ ไปครับ ลักษณะของมันจะมีความนุ่มนะครับหมูน้ำผึ้ง เนื้อนุ่ม แล้วก็จะมีความ เอ่อหวานนิดๆหอมเครื่องเทศ โอเค อ่ะมาดูใกล้ๆนะครับ จะบอกว่าประวัติความเป็นมาของหมูน้ำผึ้งเนี่ย ที่เราออกแบบมาก็คือว่า เอ่อแน่นอนแหละเมนู signature เนี่ย มันก็คือหมูพริกไทยดำ แต่เนี่ยเด็กเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบกินหมูพริกไทยดำหรือว่าผู้ใหญ่บางคน ลูกค้าบางท่านก็ไม่ชอบหมูพริกไทยดำเราจึง คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมานะครับ เป็นสูตรที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมาเองก็คือหมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่ม เพื่อที่จะให้คุณน้องๆหนูๆเนี่ย ได้ทานสเต็กที่ไม่ต้องมีพริกไทยดำนั่นเอง ก็เลยกลายเป็นสูตรนี้ขึ้นมา ก็เพื่อนๆที่เคยชิมสูตรนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้ว่ารสชาติเป็นยังไง นะครับ อร่อยไหมอะไรไหมนะครับ ผมก็จะไม่พูดว่าอร่อยไหมว่าเป็นสเต็กของทางร้านเอง แต่ว่าจะมารีวิวว่า หลักๆมันก็คือว่าหนึ่งมันจะมีความนุ่มไม่มีพริกไทยดำก็มาชิมกันได้นะครับ กับสเต็กหมูน้ำผึ้งเนื้อนุ่ม ประมาณนี้ครับ กินต่อเลยครับ ยาวๆไป จิ้มซอสหน่อยครับ